รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah พี่น้อง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน Alhamdulillah เรา ในฐานะที่เป็นมุสลิมคนหนึ่ง ที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ สนับสนุนและก็ส่งเสริมให้เรานั้น แสวงหาความรู้หรือมีการศึกษา เพราะการที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลก Dunia นี้ เราไม่สามารถที่จะทำการเคารพภักดีหรืออิบาดะห์ต่อพระองค์ได้ถ้าหากว่าเรานั้นปราศจากความรู้ โดยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในกุรอาน ถึงขั้นตอนแรก ที่เรานั้นจะก่อนที่เราจะเริ่มทำการอิบาดะห์หรือเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือเราจะต้องแสวงหาความรู้ก่อน เราจะต้องหาความรู้ก่อนเราจะต้องรู้จักก่อนว่าพระเจ้าของเราที่เรากำลังจะเคารพภักดีนั้นคือใคร นะครับอย่างไรบ้างอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในกุรอานว่าฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัสตัฆฟิรลิซัมบิกอัลลอฮฺตะอาลาบอกในอายะห์นี้ในอัลกุรอานในซูเราะตุมุฮัมมัดว่า พวกเจ้าเนี่ยจงทราบจงรู้ก่อนจงแสวงหาความรู้ก่อน อันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าแท้จริงแล้วพระองค์เนี่ยคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเสียจากพระองค์นอกจากพระองค์เพียงผู้เดียว วัสตัฆฟิรลิซัมบิกหลังจากนั้นเนี่ยพวกเจ้าก็เริ่มทำการอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษ อายะห์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้ให้เราเนี่ยแสวงหาความรู้ก่อนที่จะปฏิบัติ เราเกิดมาใช้ชีวิตอยู่ในโลก Dunia นี้โดยที่เรามีผู้สร้างนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีจุดประสงค์เดียวที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเราปราศจากความรู้เราไม่มีความรู้ เราจะอิบาดะห์เราจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร ดังนั้นพี่น้องครับความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในศาสนาอิสลาม ความรู้เป็นสิ่งที่เป็นลำดับแรกที่อิสลามเนี่ยอยากจะให้เราทำการขวนขวายมันแสวงหามันก่อนที่เรานั้นจะเริ่มทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ยืนละหมาดต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราไม่รู้จักพระเจ้าของเราได้อย่างไร เราไม่มีความรู้ เราจะ ทำตัวอย่างไรในเมื่อเราเนี่ยเข้าไปเข้าเฝ้าอัลลอฮฺตะอาลาเราจะอ่านอะไรต่อหน้าพระองค์ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ ดังนั้นแน่นอนที่สุดว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ควบคู่ไปด้วยกับการแสวงความรู้และก็การแสวงความรู้ในศาสนาอิสลามเนี่ยมีความสำคัญมีความประเสริฐ อย่างยิ่งใหญ่มากนะครับ ลำดับแรกก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยเป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานวะฮยู ได้ประทานความรู้ ได้ประทานอายะกุรอานลงมาให้กับท่านนบี แต่ถึงกระนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ได้บอกให้นบีเนี่ยหยุดจากการแสวงความรู้อัลลอฮฺตะอาลาได้สอนอัลกุรอานว่าวะกุรร็อบบิซิดนีอิลมาอัลลอฮฺตะอาลาสอนให้นบีเนี่ยหมั่นขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาโอ้พระเจ้าของฉัน ขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนให้กับฉันซึ่งความรู้ด้วยนั่นคือนบีที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานวะฮยูให้กับท่าน แล้วนับประสาอะไรกับเราในวันนี้ที่เราในฐานะที่เป็นปุถุชนธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่จะต้องแสวงความรู้เป็นหลายเท่ามากกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้พร้อมๆกับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาคือเราจะต้องพยายามหมั่นศึกษาแสวงความรู้อยู่ตลอดเวลา อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกอีกนะครับหลายๆอย่างในอัลกุรอานว่าความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้ แม้กระทั่งบรรดานบีก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถูกส่งมายังโลกดุนยานี้บรรดานบีสุไลมานนะครับนบีมูซาหรือนบีท่านไหนก็แล้วแต่ ท่านอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ประทานความเข้าใจในเรื่องศาสนาเป็นผู้ประทานความรู้ให้ดังนั้นความรู้ไม่ใช่เป็นของใครแต่เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเราอยากจะขอความรู้ให้เราขอต่ออัลลอฮฺ เพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าฟะฟะฮัมนาสุไลมานและเราได้ทำให้นบีสุไลมานเนี่ยมีความเข้าใจมีความรู้ในเรื่องศาสนาดังนั้นลำดับแรกที่สุดเราก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงประทานความรู้ที่มีประโยชน์ความรู้ที่ให้ประโยชน์กับเราในโลกดุนยานี้และก็ในวันอาคิเราะห์ และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้กับเราทราบว่าการแสวงความรู้ในศาสนาอิสลามเราจะได้รับผลบุญที่มันมหาศาลนั่นก็คือมันจะนำพาเราไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งรายงานโดยอัลอิมามอัลบุคารีและก็อิหม่ามมุสลิมท่านนบีกล่าวว่ามันซะละกะตอรีกันยัลตะมิซูฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุบิฮิตอรีกันอิลัลญันนะห์ผู้ใดก็ตามที่เขาออกแสวงความรู้ นะครับวันนี้เราออกไปส่งลูกหลานของเราไปเรียนที่โรงเรียนหรือออกไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่นอกเหนือจากบ้านเราเนี่ยออกไปแสวงความรู้มันซะละกะตอรีกันยัลตะมิซูฟีฮิอิลมันเพื่อขวนขวายหรือแสวงความรู้มุ่งมั่นในการที่จะแสวงหาความรู้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้การแสวงความรู้ของเขาเนี่ยเป็นที่ง่ายดาย สำหรับเขาไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นสมการง่ายๆสำหรับการแสวงความรู้ของเราเพื่ออัลลอฮ์ถ้าหากว่าเราแสวงความรู้เราเรียนวันนี้เนี่ยเพื่ออัลลอฮ์การศึกษาของเราเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะในด้านศาสนาก็ดีหรือด้านสามัญก็ดีแต่ถ้าหากว่าเราเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาสมการง่ายๆก็คือการศึกษาของเราเท่ากับการได้รับสวรรค์อย่างง่ายดายนั่นเอง ถ้าหากว่าเราอยากจะได้สวรรค์อย่างง่ายดายไม่ยากครับให้เราเริ่มศึกษาในสิ่งที่เราถนัดศึกษาเพื่อใครครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาชีพใดก็แล้วแต่วันนี้นะครับเราจบการศึกษามาถ้าหากว่าเราสามารถนำการศึกษาของเราความรู้ของเราที่เราศึกษามาเนี่ยเพื่อไปสู่สังคมเป็นประโยชน์กับสังคมเนี่ยสิ่งนั้นแหละเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะได้เท่ากับสมการที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ก็คือสวรรค์การเข้าสวรรค์อย่างง่ายดายจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการศึกษาเป็นสิ่งที่วันนี้เราไม่ควรที่จะคำนึงแค่ว่าเราอยากจะได้ประกาศนียบัตรอย่างเดียว เราอยากจะได้วุฒิการศึกษาอย่างเดียวเราส่งลูกหลานของเราเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเขาได้วุฒิการศึกษาอย่างเดียวไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองก็ดีเราเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีวันนี้เราจะต้องคำนึงว่าเราจะต้องสนับสนุนลูกศิษย์ของเราลูกหลานของเราเนี่ยให้มีการศึกษาที่สูงเพื่ออะไรครับ เพื่ออัลลอฮ์เพื่อศาสนาของพระองค์นะครับและก็สิ่งสำคัญที่สุดเพื่อที่พวกเขาจะได้นำความรู้ของพวกเขาที่ได้ศึกษาไปเนี่ย เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับประชาชาติอิสลามและก็ประเทศชาติต่อไปและแน่นอนที่สุดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่หรือมีคุณค่ามากไปกว่าการที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้เรานั้นสามารถเข้าสวรรค์ของพระองค์อย่างง่ายดายซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนต่างมีความหวังที่อยากจะเข้าสวรรค์เราอยากจะเห็นลูกหลานของเราเนี่ยเข้าสวรรค์ไม่ใช่เฉพาะเพียงเราอย่างเดียวที่อยากเข้าสวรรค์ดังนั้นเราจะทำยังไงวันนี้ให้การศึกษาของลูกหลานของเราเนี่ย เป็นการศึกษาที่เป้าหมายของพวกเขาก็คือการเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการศึกษานะครับพี่น้องครับการศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเรา เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือรอดพ้นจากกับดัก ของศัตรูไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่เรามองเห็นหรือศัตรูที่เรามองไม่เห็นศัตรูที่เรามองเห็นเนี่ยคือศัตรูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ รอบด้านของเรา หรือศัตรูที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือมารร้ายชัยฏอนที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เราจะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในโลกดุนยานี้ไม่ได้ถ้าหากว่าเรานั้นไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกับองค์ความรู้ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกับการศึกษาของเรานะครับดังนั้นการแสวงความรู้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในหะดีษบทหนึ่งว่าตอลบุลอิลมิฟะรีฎะตุนอะลากุลลิมุสลิมการแสวงหาความรู้นั้นเป็นสิ่งที่ฟัรดูเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคน ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็อัลลอฮฺตะอาลาเองรู้ดีว่า มุสลิมคนหนึ่งหรือบ่าวคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้หรือใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ได้อย่างมีความสุข ปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายได้ยกเว้นเขาจะต้องมีความรู้ เขาจะต้องมีความรู้เพื่อที่จะเป็นอาวุธให้กับตัวเองอาวุธที่จะปกป้องตัวเองอาวุธที่จะต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายรอบด้านของเขาดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ เราอาจจะ ไม่ได้ต้องการคนที่มีความรู้ในทุกด้านทุกแขนงหรือทุกศาสตร์ แต่เราจะต้องสร้าง บุคลากรของเรา นะครับหรือลูกหลานของเราเนี่ยให้เขามีความรู้ ในแต่ละด้านที่เขาถนัด แล้วก็ช่วยกันนะครับช่วยกันสาขานี้ในด้านนี้จบด้านนี้มีความรู้ด้านนี้ช่วยกันเพื่อที่จะ คิดกันรวมหัวกันจะทำยังไงให้สังคมของเราเนี่ยมีความสุขเกิดความสันติภาพในสังคมต่อไป วันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าสังคมใดสังคมหนึ่งที่เขาไม่ได้มีความสุขหรือขาดความสันติสุขในสังคมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าสังคมนั้นเนี่ยยังมีคนที่ขาดการศึกษาเยอะหรืออาจจะมีคนที่มีการศึกษาน้อยอยู่ดังนั้นเราจะต้องสร้างสังคมวันนี้ทำยังไงให้สมาชิกในสังคมของเรามีความรู้มีการศึกษาและเราเชื่อว่าถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่สังคมใดมีความรู้มีคนที่มีการศึกษาเยอะๆเนี่ยสังคมนั้นจะเป็นสังคมที่มีความสุขที่สุดจะเป็นสังคมที่มีความสุขสันต์ที่สุดจะเป็นสังคมที่ เราคิดว่าเป็นสังคมที่เป็นความฝันของเราเพราะแต่ละคนเนี่ยมีการศึกษาทั้งนั้นซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าสังคมที่เกิดปัญหาวันนี้เนี่ยเยาวชนเอ่ยนะครับลูกหลานของเราเอ่ย อาจจะกล่าวได้ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเกิดจากการขาดการศึกษานั่นเองดังนั้น การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นขอให้เราทุกคนวันนี้เนี่ยพยายามหาทางที่จะทำยังไงพยายามที่จะส่งเสริมหรือจะทำให้ลูกหลานของเรารักในการที่จะศึกษาแสวงหาความรู้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเขาเองสังคมครอบครัวและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับ วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله.
بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ถ้าว่าเราจะพูดถึงเยาวชนกับการศึกษา ปฏิเสธไม่ได้ว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราได้บอกไปหลายครั้งว่าอาจจะเป็นไปได้วันนี้ปัญหาหนึ่งที่อาจจะทำให้สังคมของเราโดยเฉพาะ ในหมู่วัยรุ่นเยาวชนเนี่ย มีปัญหานั่นก็คืออาจจะเป็นไปได้นั้นก็คือการขาดการศึกษาของพวกเขานั่นเอง ดังนั้น บางทีเราอาจจะต้องกลับมาถามว่า วันนี้เนี่ยเยาวชนของเราวัยรุ่นของเราเนี่ย เขาเรียนหรือเปล่า หรืออาจจะมีวัยรุ่นของเราอีกบางส่วนที่อาจจะมีจำนวนที่มากเช่นเดียวกันที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เรียนไม่ได้เข้าโรงเรียน แต่ถ้าหากว่าเราไปดูไปตรวจสอบเราก็อาจจะพบเจอว่าวัยรุ่นของเราเนี่ยจำนวนมากที่วันนี้พวกเขาเรียนครับ วัยรุ่นจำนวนมากเยาวชนจำนวนมากพวกเขาอยู่ในโรงเรียนหมายถึงว่าพวกเขามีสถาบันการศึกษาอาจจะกล่าวได้ว่ามีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เข้าโรงเรียน แต่คำถามก็เกิดขึ้นอีกว่า และทำไมวันนี้เราถึงเห็นวัยรุ่นของเราเยาวชนของเราเนี่ย ถึงมีปัญหา หรืออาจจะกล่าวได้ว่าสร้างปัญหาให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การแว้นด้วยกับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ ตามท้องถนนก็ดีเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร ซึ่งผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็น คนหนึ่งที่ทำหน้าที่ สอนหนังสือให้กับเยาวชนและก็สัมผัสเห็นได้อย่างหนึ่งก็คือ การที่เราในฐานะที่เป็นอาจารย์ก็ดีในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่าคำในภาษาอาหรับก็คือมุร็อบบีผู้ที่จะทำการขัดเกลาลูกศิษย์ให้เป็นคนดีเนี่ย อาจจะทำหน้าที่บกพร่องอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ บางทีโรงเรียนอาจจะใหญ่โตแล้วมีงบประมาณเยอะมีเงินเยอะมีแผนในการที่จะสอนหรือหลักสูตรในการที่จะสอนให้กับลูกหลานที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยดีแล้ว แต่ข้อบกพร่องอาจจะเป็นไปได้ว่ามันเกิดขึ้นจากคนที่เป็นครูบาอาจารย์ คนที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงคนที่จะมาเป็นผู้ที่จะทำหน้าที่ขัดเกลาลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยให้เป็นคนดี เพราะเราอย่าลืมว่าลูกๆของเราวันนี้เนี่ยลูกศิษย์ของเราที่เขาเข้ามาเรียนกับเราสมัครโรงเรียนเราที่เราสอนอยู่เนี่ย เราอย่าคิดหรือเราอย่าคำนึงว่าเรามีหน้าที่แค่เพียงที่จะให้ความรู้พวกเขาเพียงอย่างเดียวไม่ใช่นั่นเป็นความคิดที่ผิด สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่ผิดถ้าหากว่าเราคิดว่าหน้าที่ของเราที่เราอยู่ในโรงเรียนในสถาบันการศึกษาคือการที่เราเข้าไปในห้องเรียนตามชั่วโมงที่เราสอนมีหน้าที่สอนเนี่ยให้ความรู้และก็ออกมาแค่นั้นมันไม่ใช่ เป็นสิ่งที่เราในฐานะที่จะเป็นพี่เลี้ยงในฐานะที่เป็นผู้ขัดเกลาให้ลูกศิษย์ของเราเป็นคนดีไม่ใช่มีเพียงเท่านั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด เพราะเราจะต้องคำนึงให้มากกว่านั้นว่าหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นครูในฐานะที่เป็นอาจารย์คือเราจะต้องคิด จะทำยังไงที่จะทำให้ลูกศิษย์ของเราเยาวชนของเราที่เขาเป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยเป็นคนดีของสังคม ออกจากโรงเรียนของเราแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยเป็นคนดี ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราต้องเป้าหมายอย่างนั้นแน่นอนที่สุดแล้วมันไม่ใช่แค่เพียงการให้ความรู้กับพวกเขาเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ แต่เราจะต้องหาวิธีการที่มากกว่านั้น เราจะต้องมีวิธีการที่มากกว่าการที่เราเข้าไปในห้องเรียนให้ความรู้และก็เสร็จและก็ไม่มีการติดตามอะไรทั้งสิ้นเนี่ย เราคงจะคาดหวังว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ย เป็นคนดีออกไปจากนอกรั้วของเราเนี่ยเป็นคนดีเราอาจจะคาดหวังไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องคิด เราจะต้องหาทางที่จะทำยังไงให้กับลูกศิษย์ของเราเราจะทำยังไงที่นอกเหนือจากการให้ความรู้แล้วมีวิธีอื่นไหมที่เราสามารถที่จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ของเราสามารถ เป็นคนดีเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีในการที่จะกลับไปใช้ชีวิตในสังคมที่พวกเขาอยู่เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไป ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอ่ยตรงนี้ก็คือขบวนการหนึ่งก็คือขบวนการตัรบียะห์นั่นเอง การแสวงความรู้เราเรียกว่าอัตตะลีมการแสวงความรู้การสอน แต่การตัรบียะห์ มันไม่เหมือนหรืออาจจะแตกต่างกับการเรียนหรือการศึกษา การศึกษาคืออะไรครับการศึกษาคือการที่เราในฐานะที่เป็นอาจารย์หรือลูกศิษย์ของเราที่เป็นลูกศิษย์เข้ามาในห้องเรียนเราเข้าไปในห้องเราสอนแล้วก็กลับโดยที่ไม่ได้ดูผล เราไม่ได้ติดตามผล ว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยเขาเอาความรู้ที่เราสอนไปเนี่ยนำไปใช้นำไปปฏิบัติ และมันก่อให้เกิดเป็นคนดีจริงหรือเปล่าในสังคม นั่นคือกระบวนการการศึกษา แต่กระบวนการ ตัรบียะห์คือกระบวนการขัดเกลา บ่มเพาะ ลูกศิษย์ของเราเนี่ยให้เป็นคนดี การตัรบียะห์คืออะไรครับ การตัรบียะห์คือเราอาจจะเปรียบเสมือน ก๊อกน้ำที่เราเปิด ก๊อกน้ำที่เราเปิดเนี่ยบางทีเราปิด ไม่สนิท ไม่มิด น้ำที่มันหยดไหลออกมาทีละเม็ดทีละหยดทีละหยดเนี่ย เราดูพื้นที่ที่น้ำหยดดังกล่าวหยดลงไปเนี่ยมันจะมีร่องรอยของมัน เช่นเดียวกันการที่เราจะขัดเกลาลูกศิษย์ของเราเยาวชนของเราให้เป็นคนดีเนี่ยเราจะต้องมีขบวนการตัรบียะห์เราจะต้องมีขบวนการขัดเกลาพวกเขาเนี่ยให้เป็นคนดี โดยที่เราจะต้องทำยังไงก็ได้หลังจากที่เราขัดเกลาพวกเขาแล้วเนี่ย มันจะมีร่องรอยที่เราสามารถสัมผัสได้สามารถเห็นได้ว่า ลูกศิษย์ของเราเยาวชนของเราคนนี้เนี่ย ไม่เพียงแค่ได้การศึกษาได้ความรู้อย่างเดียวแต่ผ่านกระบวนการตัรบียะห์ขัดเกลาของเราแล้วก็มีร่องรอยมีสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเป็นคนดีในสังคมได้ ในปีแรกที่เขาเข้ามาศึกษากับเราเรียนกับเราเราอาจจะเห็นเขาเนี่ยอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเขาเนี่ย ผ่านกระบวนการตัรบียะห์ที่เราเป็นคนป้อนให้กับเขาเนี่ยกระบวนการขัดเกลาให้เขาเป็นคนดีเนี่ยหลังจากที่เขาออกไป2ปี3ปีเราสามารถสัมผัสเห็นได้ทันทีว่าขบวนการของเราเนี่ย จะเห็นผลทันทีว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นการศึกษาวันนี้เนี่ยไม่เพียงพอ อยากจะฝากให้กับครูที่เป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์วันนี้ถ้าหากว่าเราคิดว่าหน้าที่ของเราคือมาสอนอย่างเดียว แต่เราไม่คิดเลยว่าจะหาทางยังไงให้ลูกศิษย์ของเราเป็นคนดีเนี่ย นั่นไม่ใช่ผลสำเร็จที่เราต้องการอย่างแท้จริงให้กับสังคม เพราะในที่สุดแล้วเป้าหมายหลักของโรงเรียนของสถาบันการศึกษาคือการที่จะต้องสร้างเยาวชนเนี่ยให้มีความรู้ แต่วันนี้สังคมเราไม่ต้องการคนที่มีความรู้ไม่ต้องการคนที่เก่งอย่างเดียวแต่ไม่ได้เป็นคนดีเราไม่เอา เพราะเราสัมผัสเห็นเราพบเจอหลายเคสหลายตัวอย่างที่วันนี้เนี่ยสังคมของเราเห็นคนเก่งเยอะมีคนเก่งเยอะ แต่คนเก่งเหล่านี้บางครั้งเขาก็ไม่ได้เป็นคนดีของสังคม เป็นคนที่สร้างความเสื่อมเสีย ในสังคม แต่วันนี้เราจะต้องสร้างคนที่เก่งและก็คนที่เป็นคนดีให้กับสังคมคนเหล่านี้แหละเป็นคนที่จะนำสังคมของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้ ดังนั้นขบวนการศึกษาของเราวันนี้เนี่ยเราจะต้องมีการประยุกต์มีการนำไป ผสมกับขบวนการขัดเกลา วันนี้เราเข้ามาเนี่ย เราจะต้องคิดว่าความรู้ที่เราจะสอนเนี่ยเราสอนไปแต่เราจะต้องคิดว่านอกเหนือจากความรู้ที่เราจะสอนเราจะป้อนอะไรให้กับลูกหลานของเราเราจะป้อนอะไรให้กับเยาวชนของเราได้บ้าง เพราะว่าถ้าหากว่าเรามาสอนทฤษฎีความรู้อย่างเดียวแต่เราไม่ได้ป้อนในสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณให้กับเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้สัมผัสเขาก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะเป็นคนดีของสังคม วันนี้เราให้ความรู้แต่เราไม่ได้ให้จิตวิญญาณ นะครับไม่ได้ให้ จิตวิญญาณไม่ได้ให้ขบวนการขัดเกลาเขาเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนดีแบบนี้ในสิ่งที่สังคมต้องการ จึงจะเป็นสังคมที่ประสบความสำเร็จและก็เป็นสังคมที่เกิดซึ่งความสันติภาพได้ ดังนั้นการศึกษาของเรา นะครับวันนี้เราจะต้องประยุกต์ใช้ พร้อมๆกับขบวนการขัดเกลา จะต้องมีระบบขัดเกลา นะครับวันนี้ไม่เพียงพอที่เรามาสอนและก็กลับไปแต่เราไม่ได้คิดเราจะมีขบวนการอย่างไรบ้างที่เราสามารถที่จะขัดเกลาลูกศิษย์ของเราให้เป็นคนดี วันนี้หลายโรงเรียนครับที่พวกเขาพยายามที่จะคิดขบวนการขัดเกลานี้ อาจจะมีการ สร้างวิชาหนึ่งในรอบสัปดาห์เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมานั่งรวมกับเรามานั่งร่วมกับเราในฐานะที่เป็นอาจารย์เนี่ยให้เขาพูดออกมาให้เขาบอกออกมาว่าเขาเนี่ยพบเจอปัญหาอะไรบ้างในสังคม กลับไปที่บ้านเสร็จเรียนเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรบ้างในสังคม แน่นอนที่สุดว่าทุกคนเนี่ยล้วนแล้วต้องพบเจอหรือเผชิญกับปัญหาสังคมที่มันมากมาย ดังนั้นให้เขาบอกมาว่าเขาเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง เราจะได้รู้ว่า ลูกหลานของเราเยาวชนของเราเนี่ยรู้จักปัญหา นะครับบางทีบางครั้งลูกหลานของเรานี่ไม่รู้จักปัญหาไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอันไหนคือปัญหาหรืออันไหนเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยสามารถทำได้ และเป็นสิ่งที่ดีหรือส่งผลดีให้กับตัวเขาเองดังนั้นเราจะต้องฟังพวกเขาให้พวกเขาพูดบอกมาว่าเขาพบเจออะไรกับสังคมแล้วเราในฐานะที่เป็นอาจารย์เราจะต้องบอกข้อเสนอแนะบอกวิธีแก้บอกวิธีแก้การทางออกหรือวิธีแก้การแก้ปัญหาให้กับเขาว่าถ้าหากว่าออกไปจากรั้วโรงเรียนไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมถ้าเจอปัญหานี้มีวิธีแก้อย่างไร นะครับอย่างสร้างสรรค์อย่างที่ศาสนาต้องการให้เราทำนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดสำหรับเยาวชนของเราในวันนี้ดังนั้น เยาวชนของเราในวันนี้เนี่ยเขาเข้ามาในโรงเรียนของเราแล้วเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยเป็นคนดี เราไม่ได้ต้องการคนเก่งอย่างเดียว นะครับแต่เราต้องการคนดีแล้วก็คนเก่งด้วย นะครับหรืออาจจะคนดีของเราที่เราสร้างเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่อย่างน้อยเขาเป็นคนดีนั่นคือผลสำลิดที่เราต้องการอย่างมากที่สุดแล้ว นะครับแต่ถ้าว่าเขาเป็นคนดีด้วยเป็นคนเก่งด้วยนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในสังคมของเราในวันนี้เพราะเราเชื่อเหลือเกินว่าสังคมของเราในวันนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่มันสามารถแก้ไขได้อย่างดีที่สุด นั่นก็คือการศึกษานั่นเองการศึกษาที่มันควบด้วยกับการขัดเกลาจากครูบาอาจารย์ที่จะต้องคิดขบวนการขึ้นมาว่าจะทำยังไงที่นอกเหนือจากจะให้ความรู้กับลูกศิษย์แล้วจะทำยังไงให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยในฐานะที่เป็นเยาวชนที่เป็นความหวังของประชาชาติความหวังของประเทศชาติเนี่ยจะทำยังไงให้เขาเป็นคนเก่งเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปและเราก็เชื่อว่าถ้าหากว่าเยาวชนของเราเนี่ยอยู่กับการศึกษาอยู่กับขบวนการที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาทักษะ อะไรก็แล้วแต่ที่เขาต้องพึงมีในชีวิตของเขาเขาก็จะเป็นคนที่พัฒนาขัดเกลาของตัวเองจนกระทั่งเขาเนี่ย สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมและมันจะสร้างสรรค์คิดที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างสรรค์ให้กับสังคมและเราเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยสังคมของเราประเทศชาติของเราเนี่ยก็จะเป็นประเทศชาติที่มีความสุขมากที่สุดเพราะประเทศชาติของเราเต็มไปด้วยคนดีและก็เต็มไปด้วยคนเก่งนั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์เราขอดุอาให้เยาวชนของเราในวันนี้เนี่ยกลับให้มีความรู้สึกอยากที่จะพัฒนาตัวเองด้วยกับการเริ่มต้นด้วยกับการแสวงความรู้และก็พัฒนาตัวเองตลอดไปจนกระทั่งไม่สิ้นสุดต่อไปเพื่อที่จะนำพาสังคมของเราไปสู่ข้างหน้าต่อไปอินชาอัลลอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์